บางคนก็ถามว่ามีปากกาผมมักจะรบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังจากใครพูดมามาเรียนไม่เคยมีปากกาก็ฉันไม่มีจริงๆทุกครั้งก็ยืมเข้ามาเหมือนกันคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเป็นหรือเปล่าฮะเวลาที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่เนี่ยมักจะมีคนมาสะกิดข้างๆเราครับผม เฮ้เพื่อนมีปากกาหรือเปล่าขอยืมหน่อยดิพอเราให้ยืมไปนะครับวันถัดมาครับมันสะกิดอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะด้ามเก่ายังไม่ทันคืนเลยด้ามใหม่อีกแล้วครับผมบางครั้งผมก็สงสัยว่ามันเอาไปใช้หรือว่าเอาไปกินวะยืมวันละด้ามเอาละครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาต่อกันกับ Map Find the Marker ใน part ที่ สิบสาม แล้วนะครับผมภารกิจตามล่าหาปากกาตามคอมเมนต์คุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับไปที่คอมเมนต์แรกก่อนเลยครับคุณผู้ชมฮะพี่สอนหาปากกา Hammer Marker กับ Coral Marker หน่อยค่ะจากนุธดาได้เลยครับผมจัดไปครับก่อนอื่นให้เรามาบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะหอนาฬิกาตรงนี้นะครับผมนะจากนั้นนับบ้านฝั่งขวามือครับคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สามนี่นะครับผมเจ้า Hammer Marker เนี่ยมันจะอยู่ในบ้านหลังที่สามตรงนี้นะครับก็ให้เราเดินตรงไปเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเลยว่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าทำนาฬิกาหายแฮ่มุกอะไรครับเนี่ยโอเคตรงนี้นะครับผมนะเราก็จะเจอค้อนในอ่างอาบน้ำครับคุณผู้ชมแล้วก็กระโดดเหยียบค้อนแบบนี้เลยนะครับผมเราก็จะวับเข้ามาด้านในครับเพื่อมาเก็บเจ้า Hammer Marker นั่นเองครับผมโอเคด้ามถัดไปครับ Coral Marker นะครับ Coral เนี่ยมันคือปะการังนั่นเองครับผมปะการังมันต้องอยู่ในไหนครับใครตอบบนต้นไม้ตีเลยนะอยู่ในน้ำสิครับผมจะไปอยู่ที่ไหนได้ใช่ไหมโอเค มาที่ร้าน pre-order ตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำได้เลยอ่าเย็น ชื่นใจแหมในน้ำนี่มันเย็นจริงๆเลยฟลามิงโก้ชอบโอเคมาตรงนี้นะครับผมเราก็จะเจอเจ้า Coral Marker แล้วนี่นะฮะเฮ้ยผมจำได้ผมถามคำถามคุณผู้ชมไปใน part ที่แล้วนี่หว่าที่ถามว่าปลาอะไรอยู่ในน้ำนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับส่วนใหญ่ที่ตอบเข้ามาเนี่ยเป็นปะการังนะครับผมแล้วก็ตอบผิดหมดเลยยังไม่เจอใครที่ตอบถูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับปลาอะไรอยู่ในน้ำเฉลยปลากาตกน้ำ คอมเมนต์ถัดมาครับสอนหา Medium Stone Game Marker หน่อยครับผมยังไม่ได้เลยจากซีมอนครับผมได้เลยครับผมรอบนี้ได้แน่นอนนะครับโอเคคุณผู้ชมไปกันครับ Y เอ่อ อยู่ดีๆก็หลุดเฉยเลยครับผมโอเคคุณผู้ชมให้เรามาบริเวณตรงนี้นะครับผมรอยต่อโซน snow กับหอนาฬิกาตรงนี้นะฮะด้านหลังบ้านตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีทางลงไปอยู่นะฮะให้เราเปิด shift lock มาจากนั้นก็เล็งดีๆเล็งดีๆนะครับผมพี่ลีพี่ไลแล้วก็กระโดดเลยครับผมป้าบนั่นไงครับผมถ้าเล็งไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วโอเคคุณผู้ชมฮะพอเราลงมาได้ตรงนี้ทางตรงนี้เนี่ยเป็นทาง obby ให้เรากระโดดไปถึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นจุด save แต่ถ้าคุณผู้ชมตายตรงนี้จะกลับไปเกิดที่จุดแรกที่เราเกิดนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้มีเทคนิคการกระโดดคุณผู้ชมดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูฮะวิธีการก็คือเปิด shift lock มาแบบนี้หันตัวละครข้างๆแบบนี้ครับผมซูมหน้าจอออกประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะเพื่อให้เห็นมุมสูงมันจะทำให้เรากระโดดง่ายขึ้นนั่นเองพอเรากระโดดตรงนี้มาได้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับแล้วก็กระโดดตรงนี้ได้เนี่ยคุณผู้ชมไปยาวเลยนะฮะคือไม่ต้องหยุดพอกระโดดบล็อกนี้บล็อกนี้ปุ๊บแล้วก็ไปยาวเลยครับไม่ต้องหยุดถ้าหยุดแล้วกระโดดเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียจังหวะนะครับผมแล้วก็ทำให้ตกได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะไปฮะ โอเคคุณผู้ชมพอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุด save นะครับให้เราหันหน้าจอมาแบบนี้คุณผู้ชมเอา shift lock ออกนะครับผมกระโดดไปได้เลยนะฮะตกตายไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะมาเกิดตรงนี้นั่นเองนะครับผมจากนั้นก็ให้เปิด shift lock มาตรงนี้เอาวิ่งเร็วออกก่อนนะครับผมนะนี่เอาวิ่งเร็วตรงนี้ออกนะครับเปิด shift lock แบบนี้กระโดดไต่ขึ้นไปคุณผู้ชม ไต่ขึ้นไปฮะไต่เสาขึ้นไปครับผมโอเค มายังไม่หมดมันยังมี obby อีกครับผมอย่าเพิ่งดีใจไปฮะตรงนี้มันสามารถใช้ได้หลายเทคนิคมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยนะฮะแต่เทคนิคที่ผมแนะนำให้หันข้างแบบนี้เหมือนเดิมเลยฮะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแล้วก็กระโดดไปแบบนี้ครับอ้าวตกเฉยเลยเว้ย <laughs> แล้วก็เป็นเทคนิคซูมหน้าจอนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือว่าซูมหน้าจอได้เลยไม่ต้องเปิด shift lock อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมด้วยนะว่าถนัดแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกเทคนิคเลยก็แล้วกันเนาะ เทคนิคที่หนึ่งคือเทคนิคการใช้หน้าจอมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโดยการเอา shift lock ออกครับผมแล้วก็ซูมหน้าจอเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้วิธีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมถนัดหรือไม่ถนัดนะครับผมนะผมจำได้ว่าตอนที่ผมเก็บเจ้า marker ด้ามนี้ผมก็ใช้เทคนิคนี้แหละครับกระโดดเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองกระโดดให้ดูก็แล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันปัจจุบันนะครับจะเป็นเทคนิคการใช้ shift lock แล้วก็ทำหน้าจอข้างๆแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับแล้วก็กระโดดไปได้เลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมถนัดแบบไหนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเทคนิคที่สองนะครับผมเดี๋ยวตายก่อนนะโอเคขึ้นไปใหม่เอ้าหวัดดีเบคอนนายมาได้ไงเพื่อน เทคนิคที่สองก็คือการใช้หน้าจอมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเราจะใช้ shift lock นะครับคุณผู้ชมฮะก็คือเปิด shift lock เอาไว้ก่อนแล้วก็ซูมหน้าจอเข้าไปได้เลยประมาณนี้นะครับผมนะจากนั้นก็ให้กระโดดไปได้เลยนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมอีกแล้วครับผมว่าถนัดหรือไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวจะกระโดดให้ดูนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่แบบนี้ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมสังเกตตรงหน้าจอผมนะตรงจุดชิปล็อกเนี่ยว่ามันอยู่ประมาณไหนนะครับมันช่วยได้เยอะเลยครับเวลาที่เราดูมากๆแล้วกระโดดตามเนี่ยแต่ว่าตอนนี้หัวเบคอนบังครับผมกระโดดไปก็จะตกแน่นอนฮะ <laughs> มองไม่เห็นบล็อกเว้ยเดี๋ยวซ่อนผู้เล่นก่อนคุณผู้ชมฮะเออซ่อนผู้เล่นก็ดีนะครับผมนะจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคไป ลองดูนะฮึบอันไงตะเลิดนะครับผมนะมีประมาณนี้ครับหลักๆก็มีสามเทคนิคแหละครับผมนะหน้าจอมุมมองบุคคลที่หนึ่งแบบไม่เปิดชิปล็อกแบบที่สองก็คือเปิดชิปล็อกและแบบที่สามก็คือเปิดชิปล็อกแล้วก็ทำหน้าจอแบบนี้กระโดดไปด้านข้างนั่นเองนะครับผมคอมเมนต์ถัดมาครับพี่คะช่วยสอนหา Inverted Marker หน่อยครับแบบอัปเดตแล้วหาไม่เจอค่ะจากน้องทัศนีนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคสำหรับเจ้า Inverted Marker นะครับก่อนอื่นเลยให้เราเดินเข้าไปด้านในโรงงานตรงนี้ก่อนนะครับพอเราเข้ามาด้านในโรงงานแล้วนะครับผมตามทางมาเรื่อยๆตรงนี้ครับมีรูสามารถลงไปได้ก็กระโดดลงไปได้เลยนะครับจากนั้นก็เดินไปชนที่จรวดมุมห้องตรงนี้นะครับผมก็จะวาร์ปมาโผล่ที่ดาวอังคารนั่นเองนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีป้ายคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะป้ายนะครับผมเดินไปให้สุดทางเลยครับ เราก็จะเจอป้ายรูปลูกศรชี้หัวลงแบบนี้นะครับผมก็ให้เรากระโดดลงไปได้เลยนะครับก็จะวาร์ปมาโผล่อีกที่หนึ่งครับ map อัปเดตใหม่จริงด้วยนะครับผมวิธีการที่เราจะไปเก็บเจ้า Inverted Marker นะครับให้เราหาสีชมพูครับเขาจะอยู่มุมห้องตรงนี้นะฮะลองหมุนหน้าจอหาดูนะครับเดินมาครับแล้วก็กดเก็บครับผมนี่เราก็จะวาร์ปมาโผล่อีกที่หนึ่งแล้วตรงนี้มันจะเป็นเขาวงกตนะครับคุณผู้ชมผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้ก็แล้วกันนะครับวิธีการที่เราจะไปเก็บเจ้า Inverted Marker เนี่ยใครเล่นในมือถือตรงนี้จะได้เปรียบมากๆนะครับเพราะว่าสามารถเพิ่มแสงสว่างของหน้าจอได้มากกว่า พี ซี นั่นเองนะครับผมนะแนะนำให้ปรับหน้าจอมือถือให้มันสว่างมากๆนะครับผมมันจะทำให้เราเดินง่ายขึ้นเพราะมันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคคุณผู้ชมก็เดินมาตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็เดินไปให้สุดทางนะครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานะตรงนี้นั่นมีทางเข้าไปอยู่นะฮะเห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยตามทางไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวนะเอาใหม่สิเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นเปิดชิปล็อกก็ได้ครับจะได้เดินง่ายๆหน่อยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมเข้าไปด้านในครับไปให้สุดทางนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เดินตรงไปตรงนี้เราจะเจอปุ่มตอนแรกปุ่มของคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยมันจะยังเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับคุณผู้ชมก็กดไปหนึ่งครั้งครับมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมนะจากนั้นมาครับคุณผู้ชมฮะถอยหลังออกมานะฮะ โอเค ตรงนี้จะมีทางเข้าครับคุณผู้ชมเข้าไปตรงนี้นะครับผม ปึ๊บตรงไปเรื่อยๆนะครับผมนะเลี้ยวซ้ายนะครับผมโอเค ออกมาเริ่มใหม่ครับคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมเข้ามาที่ทางเข้าตรงนี้คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีทางเข้าสองทางครับผมคือสุดมุมตรงนี้นะฮะกับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เดินเข้าทางตรงนี้ครับตรงไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคก็คือตรงไปเรื่อยๆให้สุดนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมซ้ายทุกซ้ายเลยครับคุณผู้ชมฮะสมมุติคุณผู้ชมเดินไปสุดทางแล้วเนี่ยสุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมคือถ้ามันบังคับเลี้ยวทางเดียวอ่ะคุณผู้ชมก็ไปทางที่เขาบอกก่อนนะฮะพอไปสุดทางปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปสุดทางปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมนะมันจะมีทางอยู่นะครับคุณผู้ชมคือหน้าจอผมมืดมากไงคุณผู้ชมก็จะมองไม่เห็นนะครับคลิปมันก็จะออกมามืดคุณผู้ชมต้องลองมาทำเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับผมเดินไปให้สุดทางแล้วมีทางเลี้ยวทางแยกเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆเลี้ยวทุกซ้ายนะครับผมแล้วคุณผู้ชมก็จะเจอประตูเก็บเจ้า inverted marker นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับพี่สอนหาตัว missing texture marker หน่อยค่ะจากวีรพรนะครับได้เลยครับผมจัดไปนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง marker ที่ map อัปเดตใหม่นะครับผมให้เรามาบริเวณป่าข้างโรงงานตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะปกติเนี่ยเจ้า missing texture มันจะอยู่ต้นไม้ประมาณต้นนี้นะครับผมนะทีนี้เขาเปลี่ยนใหม่ครับคุณผู้ชมเพราะว่าอัปเดต map ใหม่นั่นเองนะครับให้เรามาตรงนี้ครับผมจากนั้นกระโดดขึ้นต้นไม้ต้นนี้แล้วก็มาที่ต้นนี้นะครับผมเราก็จะเจอนี่ทางที่เราจะไปเก็บเจ้า missing texture นั่นอ้าวตกเฉยเลยเว้ยก็ให้เราเดินชนได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะอาจจะต้องเปิดชิปล็อกนะตรงนี้ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบแบบนี้โอเคประมาณนี้นะครับผมเราก็จะเจอเจ้า missing texture แล้วนะครับคอมเมนต์ถัดมาครับผมคุณผู้ชมครับพี่ครับสอนหาปากกา static marker หน่อยค่ะหนูยังไม่เจอเลยได้เลยครับผมสำหรับเจ้า static marker เนี่ยหาทั่ว map หายังไงก็ไม่เจอนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน map มันอยู่ในทีวีนั่นเองตามผมมาเลยครับให้เรามาที่โซน snow แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปในบ้านขนมผิงตรงนี้ได้เลยนะครับผมทีนี้ทีวีตรงนี้เนี่ยให้เรารอกดที่หน้าจอนี่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมนี่นี่นี่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมหน้าจอมันจะเหมือนแบบทีวีเสียเนี่ยพอมันขึ้นแบบนั้นให้เรากดคลิกที่หน้าจอได้เลยนะครับผมหน้าจอทีวีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะต้องรอจังหวะดีๆครับมาหรือยังทีวีเสียยังเออนี่คลิกแบบนี้นะครับผมเราก็จะวาร์ปมาโผล่ในทีวีแล้วก็เจอเจ้า Static Marker คอมเมนต์ถัดมาครับมาเป็นเพื่อนกับหนูได้ไหมครับพี่ ได้ครับคอมเมนต์ถัดไปครับผมสอนหา Demon Marker หน่อยจากละเอียดวิเศษแก้วได้เลยครับผมน่าจะหมายถึงเจ้า Devil Marker แน่นอนนะครับผมนะก่อนอื่นเลยก็ต้องมาที่บริเวณโซนทะเลทรายซาฮารากันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูที่เก่าเจ้าเดิมหมดนะพอดี map มันอัปเดตใหม่ยังอยู่ที่เดิมเมื่อวันนี้ปกติมันจะอยู่หลังทะเลทรายครับผมเอ่อตรงนี้ไปไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อก่อนไปได้โอเคไม่เป็นไร ผมกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ไหมได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะคุณผู้ชมเฮ้บเออไม่ถึงหนักตูดเฮ้บเออหนักตูดอีกแล้วเฮ้บเออได้แล้วครับผมให้เรามาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะหรือไม่คุณผู้ชมก็กระโดดขึ้นตรงนี้ก็ได้นะโอเคทีนี้เปิด shift lock มาตามผมมาเลยครับผมลงมาตรงนี้ปุ๊บนี่ตอนแรกถ้าคุณผู้ชมลงมาแล้วติดตรงนี้กระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลงมาตรงนี้นะฮะทีนี้ทีนี้ให้เราค่อยๆกระเถิบไปตรงเนี้ยคุณผู้ชม <laughs> กลัวตกอ่ะจะตกเปล่าวะตกเปล่าคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวเปิด shift lock ครับผมเปิด shift lock แบบนี้นะฮะโอเคเฮ้ยตกเอาวิ่งเร็วออกก่อนครับผมจากนั้นก็เปิด shift lock มาแบบนี้ครับค่อยๆกระดึบนะครับคุณผู้ชมฮะพอเรากระดึบมาตรงนี้ได้แล้วครับผมค่อยๆหันหน้าจอแบบนี้แบบนี้ครับผมกระดึบไปอีกนิดนึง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 อ่าแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็ไปไปช้าๆแต่ชัวร์ครับผมไปยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะยาวไปครับผมยาวไปยาวไป เฮ้ยใครระนี่เราก็จะเจอเจ้า Devil Marker แล้วนะครับคุณผู้ชมมาเห็นไหมมาแอบโคตรเนียนเลยนะครับผมอยู่นี้นี่เองนะครับคอมเมนต์ถัดมาครับพี่ครับอยากให้พี่เล่นแบบ Find the Bacon จากมุกออมโอ้โห ขอมาขนาดนี้แล้วครับผมผมคิดว่าในอนาคตเราน่าจะได้เปิดจักรวาล Find the Bacon กันอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฮะคอมเมนต์ถัดมาพี่ครับสอนหา marker delete หน่อยค่ะได้เลยครับผมสำหรับเจ้า marker delete นะครับให้เราเข้าไปด้านในแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับผมนะบริเวณข้างๆจุดเกิดเลยเนี่ยจุดที่เราเกิดนะครับเดินมาตรงนี้แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับผมจากนั้นตรงไปเรื่อยๆนะครับผมเจ้า marker delete มันจะอยู่ข้างรูปภาพนี่นะตรงนี้ครับเราก็กระโดดเก็บได้เลยนะครับผมแต่ว่าของผมเนี่ยเก็บไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับผมหา exploding marker หน่อยครับจัดไปครับผมสำหรับเจ้า exploding marker มันจะอยู่บริเวณโซน snow นั่นเองนะครับให้เราหาปุ่มสีแดงๆนะครับผมปุ่มบลเลอร์บลาตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นก็ทำการกดไปหนึ่งครั้งนะครับผมกดเออเราก็จะตัวระเบิดตายแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเราจะได้ exploding marker มานะครับคอมเมนต์ถัดมาครับพี่ครับสอนหา maroon marker หน่อยค่ะได้เลยครับผมสำหรับเจ้า maroon marker นะครับก็จะอยู่ในถ้ำตรงนี้เลยนะครับผมนะให้เราเดินเข้าไปข้างในถ้ำตรงไปสุดซอยเลยครับเลี้ยวซ้ายโอเคตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปเราจะเจอเจ้า Maroon Marker แล้วนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับคุณผู้ชมฮะพี่ครับสอนหา Sus Marker หน่อยค่ะพอดี map มันอัปเดตอีกแล้วค่ะได้เลยครับผมอะไรที่มันอัปเดตปากกาใหม่ map ใหม่นี่ผมชอบเลยครับคุณผู้ชมฮะมันท้าทายดีครับผมก่อนอื่นเลยครับผมให้เราเข้ามาด้านในโรงงานตรงนี้ครับผมตามทางไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะกระโดดลงลุงนี้แล้วก็ไปขึ้นจรวดนะครับผมเพื่อมาโผล่ที่ดาวอังคารนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นป้ายตรงนี้ไหมเหมือนเดิมเลยครับผมตรงไปสุดแมปเลยครับจากนั้นก็กระโดดลงไปเลยครับคุณผู้ชมฮะเราก็จะวาร์ปมาโผล่ที่ระบบสุริยะแบบนี้นะครับผมวิธีการที่เราจะไปเก็บเจ้า Sus Marker ได้นะครับนั่นก็คือไปที่ดวงจันทร์นั่นเองครับผมให้เราหาดวงจันทร์ครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ดาวอังคารไหน moon moon อยู่ไหน moon อยู่ไหนนี่เจอแล้ว moon โอเคจากนั้นก็กดครับคุณผู้ชมทำไมผมกระตุกวะ <laughs> อยู่ดีๆก็กระตุกเฉยเลยนะครับโอเคเรามาโผล่ที่ดวงจันทร์แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้คุณผู้ชมเห็นด้านบนไหมนี่มันคือ Among Us นะครับโอเคคุณผู้ชมตรงกลางห้องแบบนี้นะครับผมให้เดินมาบริเวณตรงกลางนะครับนี่มันจะมีเสาล่องหนอยู่นะครับผมเราก็ไต่เสาขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมาโผล่ที่ยานนะครับแล้วเราก็จะเจอเจ้า Among Us หรือว่า Sus Marker นั่นเองนะครับคอมเมนต์ถัดมาครับผมพี่สอนหา Alveoli Marker หน่อยครับผมเหลืออันเดียวแล้วโอ้ยไม่ได้แล้วครับผมแล้วเดี๋ยวนะทำไมตัวละครผมนอนหงายเงือกอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเจ้า Alveoli นะครับผมนะตามผมมาเลยนะครับทำไมชื่อมันอ่านยากจังวะก่อนอื่นเลยครับผมให้เรามาที่บริเวณภูที่ไม่ใช่ของเราครับผมภูเขาแฮ่นะครับแล้วก็ไต่ขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ ขึ้นไป กระโดดติดกระโดดติดกระโดดติด เออ อืม หนักตูดอีกแล้วครับผมโอเคคุณผู้ชมฮะตามทางมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมไต่ขึ้นไปตรงนี้นะครับผมกระโดดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้อ่าทีนี้ตรงนี้ผมบอกเลยว่าแม่เนียนจะจัดคุณผู้ชมเห็นไหม ผมว่าคุณผู้ชมไม่เห็นแน่เลยว่ะเพราะว่าผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับผมนะคือมีน้องบอกถึงรู้ครับคุณผู้ชมมาตรงนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปได้นะครับผมโดยการเปิดชิปล็อกแบบนี้ผมแล้วก็กระโดดปุ๊บนี่เห็นไหม นี่แค่นี้คุณผู้ชมเราก็มาโผล่ที่บริเวณเจ้า Alveoli Marker แล้วนะครับผมโคตรเนียนน่ะเนียนจัดจัดคอมเมนต์ถัดมาครับผมสวัสดีครับมาติดตามใหม่ครับเอ้ยเอาว่าคุณผู้ชมได้ผู้ติดตามเพิ่มแล้วครับผมและถ้าหากคุณชอบการหาปากกาอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive ก่อนใครพี่ใช่คนดังไหมครับ เอาละครับผมสำหรับ map Find the Marker ใน part นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาสนุกมากๆเลยนะครับผมและมีคำถามเหมือนเดิมอีกแล้วครับคุณผู้ชมมาสำหรับ part นี้คำถามของผมนั้นมีอยู่ว่า marker ที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้มีชื่อว่าอะไรครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมสนุกกับเรากันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย